ในหน้าประวัติศาสตร์ กษัตริย์คือสัญลักษณ์ของอำนาจความรุ่งเรืองและเกียรติยศ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับบัลลังก์ บางคนปกครองด้วยความโหดร้ายบ้างหลงไหลในอำนาจ หรือไม่ก็เพิกเฉยต่อเสียงของประชาชน และสุดท้ายประเทศของพวกเขาก็พังพินาศ หนึ่ง พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ฝรั่งเศส ฟุ่มเฟือยและไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ จุดจบคือการปฏิวัติฝรั่งเศสและถูกประหารชีวิต สอง จักรพรรดิเนโร โรมัน มีชื่อเสียงเรื่องความโหดร้ายและใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย โรมเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปีคศหกสิบสี่ ซึ่งบางคนเชื่อว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง สาม พระเจ้าเฉียนหลง ราชวงศ์จีน ยุคแรกเจริญรุ่งเรืองแต่ปลายรัชกาลเริ่มเสื่อมถอย และเลยการปฏิรูปปล่อยให้ราชสำนักทุจริต สี่ พระเจ้าจักรพรรดิโพรดิโร ญี่ปุ่น แม้จะมีบทบาทจำกัดแต่เขาอยู่ในยุคที่ญี่ปุ่นรุกรานหลายประเทศ การแพ้สงครามโลกครั้งที่สองนำไปสู่การยอมจำนนและเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างสิ้นเชิง ห้า พระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง เยอรมนี นำเยอรมนีเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แพ้สงครามและสิ้นสุดจักรวรรดิเยอรมัน หก พระเจ้าอักบาร์ที่สอง อินเดีย อ่อนแอและอยู่ภายใต้อิทธิพลของอังกฤษ ทำให้จักรวรรดิโมกุลเสื่อมถอยและสิ้นอำนาจในที่สุด เจ็ด พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปด อังกฤษ สละราชสมบัติเพื่อแต่งงานกับหญิงที่ไม่ได้รับการยอมรับ การกระทำของเขาสั่นคลอนเสถียรภาพราชวงศ์ แปด พระเจ้าบูกา จักรวรรดิมาลี ผู้สืบทอดที่ไม่สามารถรักษาความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิมาลีได้ จักรวรรดิแตกเป็นเสี่ยงๆและล่มสลายลง เก้า พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่ง ออสเตรียฮังการี ผู้นำที่ไม่เด็ดขาดในยุคที่เกิดความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ จักรวรรดิล่มสลายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สิบ พระเจ้านิโคลัสที่สอง รัสเซีย ล้มเหลวในการปฏิรูปและจัดการปัญหาภายใน จบลงด้วยการปฏิวัติรัสเซียและราชวงศ์โรมานอฟสิ้นสุดลง นี่คือบทเรียนจากผู้นำที่ตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียว แต่ส่งผลกับทั้งประเทศ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ